วอลเปเปอร์สายมูหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงเป็นวอลเปเปอร์ที่มีครบทั้ง 7 วันครบทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนหรือแม้แต่ความรักนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาให้กับทุกท่านแล้วนะ ราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ตามรูปภาพได้เลยนะคะ เปิดดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ดูได้ทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนหรือแม้แต่ความรักนะคะ ถามแบบเฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะคะ ถามตอบเป็นข้อความไม่มีการโทรนะคะ 1 คำถาม 35 บาท 3 คำถาม 100 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ตามรูปภาพได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความเฟียสในตัวคุณที่ผู้อื่นยังต้องยอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะ จะบอกว่าคนกองที่1เนี่ย คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวบิดาตัวมารดานะคะ คือสวยเด่นไม่เกินจริงเลยนะคะ มีเสน่ห์มีออร่าในตัวเองสูงนะคะ คือ first impression ของคุณน่ะ มันได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ารูปลักษณ์มันค่อนข้าง perfect เลยนะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ ค่อนข้างขาวนะคะ คนในกองที่1นะคะ ถ้าไม่ขาวเนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนผิวพรรณเปล่งปลั่งเปล่งประกายอย่างเงี้ยค่ะ คือผิวสวยนะคะ ผิวดูสุขภาพดีนะคะ มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ฉลาดนะคะ สติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ ชีวิตเพียบพร้อมไปซะทุกด้านเลยนะคะ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริง คุณเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะคือเป็นคนที่มีแสงในตัวเองโดยที่ไม่ต้องพยายามเลยนะคะ สปอตไลท์ทุกที่จะฉายมาที่ตัวคุณนะคะ คุณน่ะจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างตัวตนทางแพลตฟอร์มออนไลน์คุณจะเด่นคุณจะดังแน่นอนนะคะ คุณเป็นเหมือนศูนย์กลางของเพื่อนๆ หรือว่าเป็นที่รักสำหรับคนรอบข้างมากๆนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด อันนี้ไม่เกินจริงเลยนะคะ เป็นคนที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงในตัวเอง ที่สำคัญคุณยังเป็นคนที่ขยันและกระตือรือร้น พร้อมที่จะเรียนรู้ และก็พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่แอบใจร้อนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครฟาดมาคุณฟาดกลับไม่เหลือเหมือนกันนะคะ คุณเป็นแรงนำให้กับผู้อื่นได้ดีเป็นผู้นำให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น role model หรือเป็นไอดอลให้กับหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ชีวิตของคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ย เป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีความเพียบพร้อมในทุกด้านของชีวิตอะ บอกเลยว่ายังไงอนาคตของคุณก็ต้องมีนะคะ เพราะว่าดวงคุณเหมือนมันขีดมาแบบนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ perfect นะคะ หน้าตาดี ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะ การศึกษาดี ทำงานเก่ง และประสบความสำเร็จในชีวิต คนกองนี้ใช้คำว่าเก่ง ใช้คำว่าสวย ใช้คำว่าหล่อ ใช้คำว่ารวย ใช้คำว่าฉลาดได้เปลืองมากจริงๆนะคะ อยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้นะคะ คุณเป็นคนที่สามารถทำงานหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน โดยไม่จำเป็นต้องง้อใครเลยนะคะเนี่ยด้วยความที่คุณเก่งไปซะทุกอย่างอ่ะ คุณเลยไม่จำเป็นต้องง้อใคร นี่คือความ fierce ความปังในตัวคุณนะคะ ระบบบริหารจัดการในตัวเองดีมากๆ เป็นคนที่มีสมดุลและทักษะในชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เก่งในด้านของการคิดการคำนวณนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นแสงสว่างนำทางผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่น และผู้อื่นมักจะมาปรึกษาคุณในเรื่องต่างๆนะคะ เพื่อให้คุณได้ชี้แนะแนวทางให้กับพวกเขานะคะ คุณคือความสดใสให้กับผู้คนที่พบเห็นนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ You and your loved one are safe คุณและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งข้อความถึงคุณว่าหากคุณละเลยครอบครัวของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้ง ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Reflection การสะท้อนกลับ ชื่นชมตัวเองบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง ที่ผ่านมาเราให้กำลังใจคนอื่นมาเยอะแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะกลับมาให้กำลังใจตัวเอง ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Yes ใช่ ชัยโย การตัดสินใจของคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณรู้ว่าต้องทำอะไร และคุณควรเดินหน้าต่อไปตามแผนของคุณ คุณได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับการเติบโตและพัฒนาของตัวเองแล้ว มาดูในส่วนของให้คำอวยพรนะคะ A blessing for good men and fathers นะคะ คนกองนี้มีทั้งความเป็นผู้หญิงและความเป็นผู้ชายในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่ fierce และปัง ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่โคตรแมนอะนะคะ บางท่านนะคะมีลักษณะหน้าคมหน้าดุนะคะ หรือว่าเสียงดุเลยก็ได้นะคะ เป็นคนแมนๆใจสปอร์ตใจนักเลงนะคะ ขนาดผู้ชายบางคนเห็นคุณแล้วเขายังกลัวเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็เป็นคนที่สามารถอ่อนโยนได้ในเวลาเดียวกัน รู้จักที่จะรุกแล้วก็รู้จักที่จะรับด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความ fierce ในตัวคุณที่ผู้อื่นยังต้องยอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะคะ ต้องบอกเลยว่า คุณเป็นตัวพ่อตัวแม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แต่คนอื่นน่ะเขาจะไม่ค่อยกล้ายุ่งกับคุณเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ เงียบๆนะคะ แล้วก็มีความเด็ดขาดในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ความเฟียสของคุณคือคุณเป็นคนหยิ่ง เป็นคนทะนงในตัวเองสูง บางท่านอาจจะหน้าหยิ่ง หน้าเหวี่ยง เสียงเหวี่ยง เสียงดุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยกล้ายุ่งกับคุณนะคะ คุณเป็นคนหน้าตาดีนะ แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองค่อนข้างสูงเลย เป็นคนที่มีเทสดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกาย การกินอาหาร การดูแลตัวเองต่างๆนานา แล้วมันรวมเป็นคุณแล้วมันมีเสน่ห์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาตัวจับได้ยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง เฟียสตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะ ระบบบริหารจัดการในตัวเองดีมากๆนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากๆ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เป้าหมายคืออะไรในชีวิต และต้องทำอย่างไรถึงจะได้เป้าหมายนั้นมาครอบครองนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในด้านการคำนวณมากนะคะ เก่งในด้านการวางแผน มีอำนาจในตัวเองนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ มีความเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะคะ และเป็นคนที่จิตใจมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะคะ คุณเป็นคนที่หน้าเด็กนะคะ เสียงเด็กก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนน่ารักด้วยนะคะ ในบางมุมนะ อันเนี้ยไม่ค่อยมีใครเข้าถึงมุมนี้ของคุณนะคะ เหมือนคุณจะเก็บมุมเนี้ยไว้ให้กับคนในครอบครัวหรือคนที่คุณสนิทด้วยเท่านั้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอนะ แต่ถ้าคุณถูกแบบว่าถูกไม่ให้เกียรติกลับเนี้ย คุณก็จะซัดกลับเหมือนกันนะคะ เพราะคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ยอมใครไง คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ อยู่ง่ายกินง่ายนะ แล้วก็เป็นคนที่ติดดินด้วยนะคะ มีน้ำใจนะคะ ถ่อมตัวชอบเรียนรู้นะคะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะ เพราะคุณน่ารัก แต่ไอ้ใครๆที่ว่านี้จะต้องรู้จักคุณดีระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้รู้จักคุณดี คนที่รู้จักคุณแค่ผิวเผินอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาทักคุณเท่าไหร่ เพราะว่าคุณดูเหวี่ยงๆ คุณดูเทสดีนะคะ ไม่ค่อยกล้ามายุ่งกับคุณนะคะ คุณเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกให้ใครเห็นง่ายๆนะคะ ก็เลยยากที่จะเข้าใจนะคะ คือบางคนน่ะก็เป็นคนที่หน้านิ่ง เสียงนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะจะเป็นคนที่ดูภูมิฐานเลยนะคะ ดูสุขุม ดูนุ่มลึกนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็รักครอบครัวมากๆนะคะ คุณเป็นนักคิด นักวางแผน มีความใจร้อนและโมโหร้ายซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าทำให้คนกองนี้โมโหนะ เพราะถ้าโมโหแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าระเบิดลงได้เลยนะคะ เป็นคนที่ชอบความท้าทายใหม่ๆนะคะ รักษาสมดุลในชีวิตได้ค่อนข้างดี เป็นคนที่มีตรงกลางได้นะคะ คือไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ The energy is gaining momentum พลังงานกำลังได้รับแรงผลักดัน ไพ่ใบนี้เป็นลางบอกเหตุที่ดีบ่งบอกว่าคุณสามารถสร้างความฝันให้กลายเป็นจริงได้ แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายามและคุณยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มองว่าคุณทำได้อย่างแน่นอน ไพ่ได้ไกด์มาขนาดนี้แล้ว ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Empowerment การเสริมพลัง พลังงานจากการ์ดใบนี้คือความรู้สึกของการมองโลกในแง่ดีและพลังงานเชิงบวก หากคุณรู้สึกเซื่องซึมหรือไม่มีแรงจูงใจ ให้ใช้เวลาปรับตัวให้กับพลังงานภายในหรือจิตวิญญาณของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 The situation will improve สถานการณ์จะดีขึ้น ทูตสวรรค์หรือเทวดาของคุณต้องการให้คุณรู้ว่าพวกเขารู้ดีว่าคุณต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์จะดีขึ้น อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะแต่ความพยายามที่ทุ่มเทไปจะคุ้มค่าแน่นอน ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานต่อไปเพื่อความสำเร็จในอนาคต มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing on a new venture นะคะ คุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ ไม่กลัวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องที่ท้าทายอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็กล้าหาญมากๆนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาด จริงจังและจริงใจต่อตัวเองและผู้อื่นเสมอนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ย้ำนะคะที่ผมแม่หมอเป็นการดูดวงดูพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงมากไม่ตรงมากหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยไปณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความ fierce ในตัวคุณที่ผู้อื่นยังต้องยอมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนกองนี้คุณเป็นคน fierce เป็นคนปังนะคะ เป็นคนที่ fierce แบบไม่สนโลกด้วย เพราะคุณเป็นคนดื้อมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ fierce แบบสุดจริงอะไรจริงแบบไม่กลัวใครไม่แคร์ใครด้วยนะคะ ต่อให้ต้องสู้กับคนเป็น10คุณก็ไม่กลัวนะคะ มาเหอะนะคะ คุณสู้ตายนะคะ คุณเป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีทัศนคติและทัศนวิสัยในแง่บวกมากๆนะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผน เป็นนักวิเคราะห์และนักวางแผนสถานการณ์ล่วงหน้านะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง มีความรู้รอบตัวมากนะคะ มีอิสระ รักการเดินทาง ความคิดโลดแล่นนะคะ เพราะนั้นคุณจะไม่ยอมให้ใครมาบีบบังคับเด็ดขาด ถ้าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่บังคับ หรือว่ามีใครมาบังคับคุณนะคะ คุณจะต่อต้านเขาทันที คุณจะทำทุกวิถีทางที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ รักครอบครัวมากนะคะ ยอมลำบากเพื่อให้คนในครอบครัวสบายนะคะ ถูกเลี้ยงดูมาจากครอบครัวที่ดีนะคะ มีพร้อมในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เป็นแบบนี้ ในอนาคตคุณจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้นะคะก็สบายใจนะคะ เหมือนกับว่ามีคนในครอบครัวมาให้คำปรึกษาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เชื่อมโยงให้กับคนในครอบครัวคุยกัน เหมือนกับว่าเป็นสิรานีให้กับคนในครอบครัวนะคะ เวลาที่เขามีปัญหาค่ะ เขาก็จะมาปรึกษาคุณนะคะ หรือว่าให้คุณช่วยเหลือเขาตรงนี้ เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ประเภทพวกไม้หลักปักเลนนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจริงจังนิ่งๆนะคะ แต่อย่าได้ประมาทคุณทีเดียวนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่พูดแต่ทำอย่างเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่สนุกสนานนะ อีกมุมหนึ่งนะ จะเป็นมุมที่คนสนิทเห็นเท่านั้นนะคะ เป็นคนที่ร่าเริงนะคะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ เพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่เป็นหัวโจกของกลุ่มเลยนะคะ ใครคนไหนมีปัญหาเนี่ย คุณจัดการให้หมดนะคะ ขอให้บอกเถอะนะคะ คุณลุยเองนะคะ ในกลุ่มเนี่ยจะขาดคุณไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ วางตัวเป็นนะคะ ชอบ entertain คนรอบข้างนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Surrender to the Divine ยอมจำนนต่อพระเจ้า ชีวิตของคุณกำลังมาถึงจุดสูงสุดหรือจุดเปลี่ยน อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไพ่ใบนี้บอกว่าเรื่องราวทุกอย่างจะจบลงในไม่ช้า ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ แต่คุณต้องใช้ความพยายามในการสร้างความฝันให้เป็นจริงด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Blessing คำอวยพร คุณได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศยืนยันว่าความปรารถนาของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม จักรวาลกำลังคบคิดเพื่อช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณอย่างง่ายดาย ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Within the next few months ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสิ่งที่คุณถามกำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นจงรักษาศรัทธาไว้ ในขณะที่ชิ้นส่วนทั้งหมดของปริศนานี้มารวมกันและสถานการณ์จะคลี่คลายไปอย่างสวยงาม มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing of fire คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนร้อนแรง แรงมาแรงกลับไม่โกงนะคะ เป็นคนที่ฟาดได้ฟาดนะคะ โคตร fierce โคตรปังนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ บางคนเป็นคนที่แค่เห็นหน้าคุณก็กลัวแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบหน้าคุณด้วยซ้ำนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่หน้าหยิ่ง หน้าเหวี่ยงนะคะ และอีกอย่างคือคุณไม่ได้สนใจคนอื่นด้วยว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณนะคะ แล้วไงใครแคร์นะคะ นี่คือความเป็นคุณนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ